หย่อม L ขึ้นฝั่งแล้ว เปิดพื้นที่ฝนตกหนักลมกระโชกแรง ห้าสิบเจ็ด จังหวัดรับฝน สวัสดีค่ะ วันพฤหัสบดีที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาพบกับพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ หลังจากที่ฝนได้ตกในหลายพื้นที่หลายจังหวัด โดยพ่อแม่พี่น้องได้คอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันมาว่า ที่อำเภอเมืองขอนแก่นมีฝนตกหนัก รวมถึงอำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี จังหวัดนครราชสีมา อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดอุทัยธานี ลพบุรี และอีกหลายจังหวัดที่พ่อแม่พี่น้องได้รายงานมาว่ามีฝนตกหนัก บางพื้นที่ในตัวเมือง น้ำก็ระบายไม่ทัน เกิดน้ำท่วมขัง แต่ก็เป็นเพียงฝนชุดแรกที่ตกให้พ่อแม่พี่น้อง หลายท่านได้ชุ่มฉ่ำใจ แต่ก็ยังมีอีกหลายพื้นที่ที่ฝนยังเข้าไปตกไม่ถึง และในวันนี้หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงจะเคลื่อนขึ้นฝั่งทางบริเวณประเทศเวียดนาม ซึ่งจะส่งผลทำให้ฝนกระจายตัวเพิ่มมากขึ้น พร้อมทั้งยังทำให้เกิดมวลฝนเข้าปกคลุมในหลายภูมิภาค รวมถึงประเทศไทยด้วย ทำให้บริเวณประเทศไทยเริ่มมีฝนตกหนักถึงหนักมาก และจะทำให้ปริมาณน้ำฝนเพิ่มมากขึ้นในหลายจังหวัด โดยจังหวัดที่ยังไม่มีฝนก็จะได้รับน้ำฝนกันอย่างชุ่มฉ่ำในวันนี้และวันพรุ่งนี้ ซึ่งจะเป็นพื้นที่ใดบ้าง เชิญไปติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดนะคะ ขอให้ทุกท่านช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา กดถูกใจ ถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ กดแชร์ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอพาทุกท่านมาชมโมเดลพยากรณ์อากาศของ windy ดอท คอม กันในวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงเวลา หกนาฬิกา จะเห็นได้ว่าหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณอ่าวตังเกียได้เคลื่อนขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามและลาวแล้ว ส่งอิทธิพลทำให้ประเทศไทยในช่วงเวลาเช้า หกนาฬิกานี้ จะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นที่จังหวัดน่าน พิษณุโลก กำแพงเพชร เพชรบูรณ์ อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ ขอนแก่น มหาสารคาม อำนาจเจริญ มุกดาหาร ราชบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางได้เช่นกันค่ะ ในบริเวณภาคตะวันออก ส่วนในพื้นที่ใกล้เคียงอาจมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางได้ และจะมีฝนตกหนักในแถบภาคใต้ ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และชุมพร และในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางในช่วงเวลานี้ จากนั้นเมื่อเราเลื่อนโมเดลต่อไปจนถึงเวลา สิบสามนาฬิกา เราจะสังเกตเห็นได้ว่าพื้นที่ประเทศไทยจะมีสีฟ้าอ่อนเข้าปกคลุม ในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลาง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางเท่านั้น ส่วนในพื้นที่ที่มีฝนตกหนัก จะอยู่ในบริเวณภาคตะวันออกกับภาคใต้ ได้แก่จังหวัดระยอง จันทบุรี ตราด ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง ภูเก็ต พังงา กระบี่ ตรัง สงขลา สตูล และปัตตานี ส่วนในพื้นที่อื่นๆของภาคใต้จะมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางได้เช่นกันนะคะ จากนั้นเมื่อเราเลื่อนโมเดลต่อไปจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกา จะเห็นได้ว่าพื้นที่ประเทศไทยจะมีสีเหลืองเข้มเพิ่มเข้ามาหลายพื้นที่ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเริ่มมีฝนตกหนักกระจายตัวในหลายพื้นที่แล้ว และในภาคเหนือยังคงมีฝนกระจายตัวโดยมีปริมาณน้ำฝนปานกลาง ส่วนในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกหนักอยู่ที่จังหวัดเลย หนองคาย อุดรธานี ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ ส่วนในพื้นที่อื่นๆของภาคตะวันออกเฉียงเหนืออาจจะมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางได้ค่ะ ส่วนในภาคกลาง รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางได้เช่นกันค่ะ ในบริเวณภาคตะวันออก จะมีฝนตกหนักที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรี และตราด ส่วนบริเวณจังหวัดชลบุรีและระยองจะมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง ส่วนในบริเวณภาคใต้จะมีฝนตกหนักอยู่ในจังหวัดชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส จากนั้นเราจะเลื่อนโมเดลต่อไปดูในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา เราจะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีฝนตกหนักในแถบภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ได้แก่จังหวัดอุตรดิตถ์ พิษณุโลก หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ ส่วนในบริเวณภาคกลางจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ได้ที่จังหวัดลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อยุธยา ส่วนในบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้จะมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางในช่วงเวลานี้ค่ะ จากนั้นเมื่อเราเลื่อนโมเดลต่อไปจนถึงเวลา ห้านาฬิกาของวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าฝนยังคงตกกระจายตัวอยู่ในหลายพื้นที่ในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคใต้ โดยยังคงมีฝนตกหนักกระจายตัวเป็นหย่อมๆในบางพื้นที่ จากนั้นเราจะเลื่อนโมเดลต่อไปจนถึงเวลา สิบสามนาฬิกา ฝนยังคงตกหนักอยู่ในรอยต่อของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคเหนือ ภาคตะวันออก รวมถึงภาคใต้ตอนกลาง จากนั้นเมื่อเลื่อนโมเดลต่อไปจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกา จะสังเกตเห็นว่าฝนยังคงกระจายตัวทุกพื้นที่ของประเทศไทย ซึ่งจะมีพื้นที่ที่มีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่ และในบางพื้นที่จะมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง และเลื่อนโมเดลต่อไปอีกจนถึงช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา เราจะสังเกตเห็นได้ว่าฝนจะกระจุกตัวอยู่ในบริเวณภาคกลาง ภาคเหนือตอนล่าง และภาคใต้ตอนกลาง จากนั้นเราจะเลื่อนโมเดลต่อไปจนถึงเวลา ห้านาฬิกาของวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งจะสังเกตเห็นได้ว่าลมมรสุมจะมีกำลังแรงขึ้น และส่งผลทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมาก ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง ภูเก็ต และพังงา ซึ่งรายละเอียดในช่วงวันและเวลาดังกล่าว เราจะนำข้อมูลและรายละเอียดมาเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปต่อๆไปค่ะ และเราจะไปรับชมพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากันว่า จะมีรายละเอียดเป็นเช่นไร ไปรับชมรับฟังต่อเลยค่ะ พยากรณ์อากาศในวันนี้ ประเทศไทยเริ่มมีฝนมากขึ้น กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก ขอให้พ่อแม่พี่น้องในพื้นที่เสี่ยงภัย บริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ เนื่องจากมีร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณอ่าวตังเกียประเทศเวียดนาม ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร โดยพยากรณ์อากาศในภาคเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ ลำปาง ลำพูน ตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง สระบุรี นครปฐม สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาจะเห็นได้ว่า ทั่วทุกภาคจะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง รวมถึงอาจเกิดลมกระโชกแรงร่วมด้วย จึงขอแจ้งเตือนพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่ดังที่กล่าวไปแล้ว ให้เตรียมตัวตั้งรับมือ โดยเฉพาะในบริเวณที่เคยเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก ยิ่งต้องเตรียมตัวรับมือเป็นพิเศษ รวมถึงหากเกิดลมกระโชกแรง ให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา หรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง พร้อมกันนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือ ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยค่ะ และอย่าลืมดูแลสุขภาพ เนื่องจากช่วงนี้สภาพอากาศยังคงแปรปรวน เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝน อาจจะทำให้หลายๆท่านปรับตัวไม่ทัน และเป็นไข้ไม่สบายได้นะคะ และยังเอาใจช่วย พร้อมทั้งหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในพื้นที่ที่กำลังต้องการน้ำ ขอให้ฝนเข้าไปตกในพื้นที่ดังกล่าวให้เพียงพอ และชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำพร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะ และสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวย ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ